สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาอยู่กันที่ ไอ ดี สอง นะครับอ่าเข้าเกมมาตอนตาราง login มาใหม่ๆเลยนะครับ พร้อมกับ เพิ่มโอกาสนะครับ การได้รับ Ranger สองตัวเก่งนะครับ ตัวเบลกับ ไอซ์นะครับอ่ะแต่รอบนี้ตัวริวเก่งนะ ตัวริวก็ถือว่าเก่งนะครับ คือผมยึดถือตามอันนี้ก่อนอ่าเพราะว่ามันมี กาชานะครับ กาชาเซต B เออประมาณนึงอ่ะเดี๋ยวดูสักนิดนึงแล้วกันนะ มันเหมือนเป็นเซตนะครับ คู่เพิ่มโอกาสนะครับนี่ครับ คือถ้าเกิดเปิด เจ็ด รอบนะครับ มันก็จะสุ่มจาก สี่ ชนิดใช่ไหมเปิด สิบห้า รอบนะครับ สุ่มจาก สี่ ชนิดนะครับ แต่สุ่ม สามสิบ รอบเนี่ย มันมีไอซ์นะครับกับเบลอ่าแต่ว่าริวก็ไม่น่าเกลียดนะ ผมว่าริวรอบนี้ก็ถือว่าก็ค่อนข้างจะเก่งเลยทีเดียวนะครับ โอเค ไอ ดี สอง นะครับ อ่าเพิ่มโอกาสนะครับเอ่อ ไอ ดี นี้อยากได้ตัวอะไรดีนะครับ ตัว reset อ่าได้มาก็ปั้น max นะตัวเบลนะครับริวนะครับ damage ธาตุไม้เอออยากได้อยู่เหมือนกันนะเอออาจจะเอามาแทนโจซะเลยก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ เอาให้เปิดได้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคข้อมูล Ranger นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยพูดกันอีกทีหนึ่งมีน้องๆถามเยอะมากว่า จะใส่เกียร์อะไรดีนะครับ อ่านี่ผมต้องการไอครับอ่าต้องการมา รีวิวด้วยนะครับ คือรอบนี้สี่ตัวมันดันแบบว่าไม่ได้น่าเกลียดสักเท่าไหร่นะ คือไม่ได้ต้องพูดว่าไม่มีตัวน่าเกลียดเออไม่ได้แบบว่ามีตัวที่แบบว่าเฮ้ยได้มาแล้วแบบโหเสียดายจริงย่อยทิ้งเลยดีกว่านะอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่นำมาใช้งานได้ตามที่บอกว่า ขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่ลีกอะไรนะครับ อ่าในลีกสูงๆเนี่ยอาจจะเห็นริวเห็นเบลอะไรประมาณนี้นะ อาจจะไม่เห็นเวลอืมอาจจะเห็นน้อยหน่อย แต่ก็ไม่แน่ครับตัวกันพายุนะครับก็อาจจะมีคนใช้ก็ได้นะ อ่าเพราะว่าความสามารถ hyper กันพายุเนี่ย มันติดดีนะครับมันเป็นติดมันเป็นความสามารถที่ติดดีตลอดเวลานะครับต่อต้าน item เนี่ยแต่มันก็มีบางช่วงแหละที่แบบว่าอาจจะแบบติดไม่เยอะสักเท่าไหร่ครับ โอ้โหดูเหมือน ไอ ดี สอง คือเดือนที่แล้วเกลือนะ อ่าโคราโบสลามเปิดได้สองตัวเลยนะครับเดือนที่แล้วเนี่ยทางหน้าไม้ทางเจสสิก้าเปิดไม่ได้นะครับโอ้โห มารอบนี้ เละไหมเนี่ย เฮ้ยเพิ่มโอกาส ตัดให้หน่อยสิ น้องไอซ์มาหน่อยไอวาเลนสไตน์นะครับ ขอมาหน่อยนะสักตัวหนึ่งเถอะฮึบ ถือดาบเหมือนกัน แต่เป็นหมูสวินชั้นสูง อ่ะไม่เอาละเราต่อมาที่หน้าเบลแล้วกันนะ โอเคเดือนนี้เดือนสิบสองนะครับ อ่ะมาลุ้นกันครับสองรอบครับคือเดือนนี้ ไอ ดี รองผมเนี่ย จะเปิด Ranger อย่างเดียวครับจะไม่เปิดเกียร์นะถ้าเปิดได้ Ranger นะครับจะเก็บต่อนะครับ อ่าคริสต์มาสเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับมีแน่นอนครับคริสต์มาส แต่ต้องเอา Ranger ออกมาให้ได้ก่อนโอ้โหปวดหัวตึบเลยนะกระบวนการเจ็ดดาวนี่แบบว่าหลอกหลอนทุกตัวเลยนะครับอ่าฮันจริงๆก็เป็นตัวที่ใช้ได้แหละ damage ธาตุน้ำเพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเราต้องการตัวที่มันแบบแจ่มจริงๆนะ เออเราเอาแบบตัวเก่งๆเนี่ยปั้น max เป็นหลักก่อนนะครับคือผมเห็นเนี่ยบางคนอ่าไปปั้นแบบแชมเปญ max อย่างนี้ครับอ่ะอย่างปั้นฮัน max อย่างนี้ครับหรือว่าปั้นตัวโคนี่อลิส max เนี่ยมันก็ใช้ได้แหละเพียงแต่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นตัวหลักแล้วไงโอ้โหแดเนียลนี่มาเยอะเหลือเกินนะ คือเราอยากจะให้เปิดนะครับหา collabo Ranger เนี่ยตัวเจ๋งๆเนี่ย แล้วก็ให้มันน่ะช่วยแบกทีมนะครับคือปั้น max ทั้งทีนึงเนี่ยมันต้องปั้นตัวเจ๋งนะครับ ถ้าเปิดไม่ได้ให้อดทนรอครับ step ผมเนี่ยอดทนรอโอ้สงสัยจะได้อดทนรอไหมเนี่ย โอ้ตายละ ไอ ดี สองครับ จากเกลืออะไรกันบ่อยๆมันไม่ดีนะ ขอร้องเถอะ จัดมา สักหนึ่งดอก ฮึบเลี้ยวโอ้โหมง มงเท่งมงเลยครับมาเพียบเลยโอ้โห เต็มเอ้ย มาบ่อยเหลือเกินนะโอ้โหมาเซตนี้นี่ผมรู้แล้วครับ รู้ชะตากรรมเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นโอ้โหมาซ้ำเลยก๊อปปี้วางอีกแล้วว่าผมเบื่อแบบเนี้ยเปลี่ยนตัวอื่นบ้างเถอะนะ ไอ ดี นี้ตัวที่แบบ ในกาชาเหรอยังไม่มีเหรอมันมีครบแล้วมั้ง ไอ ดี นี้นะครับ นี่ไงเขาก็เลยจัดแบบนี้มาให้เราซะเลยนะ โอเคจบแล้วครับไม่ได้เรื่องนะอ่าตัวนี้ผมยังเฉยๆอยู่นะครับจริงๆการใช้งานมันเนี่ยมันใช้ได้นะครับอ่าเอาไปเล่นใน stage วิ่งนี่ก็ดีนะ skill มี buff มีอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอ่า พี วี พี เนี่ยเรามีตัวโหดๆเยอะขึ้นเนี่ยเราต้องการให้ปั้นตัว collabo เจ๋งๆนะครับอ่ะ ไอ ดี สองจบเกลี้ยงเลยครับ นี่คือเพิ่มโอกาสใช่ไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเรา อ่าคลิปนี้เดี๋ยวเปิดสอง ไอ ดี ติดกันเลยดีกว่านะ ไอ ดี สองเปิดกับ ไอ ดี อะไรดี อ่าเปิดกับ ไอ ดี สี่แล้วกันนะ เปิดกันต่อที่ ไอ ดี สี่เลยนะครับอ่า ไอ ดี สี่เดือนที่แล้วเนี่ยก็ได้ตัว ซารีหน้าไม้นะครับแล้วก็ปั้น max ไปแล้วนะครับ ไอ ดี นี้ต้องการตัวอะไรดีนะครับ damage ธาตุไฟเจ๋งๆอ่ะต้องการเบล จัดเบลมาให้หน่อยนะ โอเคตัวกาชากดรับไปหมดแล้วนะครับ เพิ่มโอกาส เบลและไอซ์นะครับ โอ้โหขอไอบ้างก็ได้นะ ไอเป็นไหวพริบธาตุน้ำนะครับโอเคเปิดสองรอบก็สองรอบนะอาจจะได้กักตั๋ว เอาไว้นะครับอ่ะเปิดเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ บทจะมาเดี๋ยวมันก็ต้องมานะบทจะเป็นขบวนการเจ็ดดาวมันก็ต้องเป็นขบวนการเจ็ดดาวนะเราบังคับอะไรไม่ได้จริงๆเลยนะครับฮึบอายมาแล้วโอ้โหเข้ามาปุ๊บเปิดปั๊บมาปุ๊บโอ้โห เฮ้ยเสียดายนิดนึงนะอยากได้เป็นร่างแปดดาวธรรมดานะครับเพราะว่าจะได้กบดาวต้าตัวหนึ่งเออเราเราอย่าโลภเราอย่าโลภโอเคมาแล้วครับ อ่าเอาตัวอะไรต่อดีเบลสิเบลสิมันเพิ่มโอกาสก็ต้องเบลสิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใช้รูบี้ไปหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่ผมเปิดรอบเดียวได้โอ้ตกใจเราไม่เคยเปิดได้ไวขนาดนี้ไง ฮึบ โอ้โหตกใจนะ อ่ะยังยืนยันที่จะต้องเปิดต่อด้วย รูบี้นะครับ อ่ะซีซั่นสามยกเลิกมันสามทีละกันนะแล้วแต่จังหวะครับบทมันจะมามันก็จะมาเองนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า แจ่มโพดเลยทีเดียวฮึบมา ซัลลี่เห็ดพูด ก็คือซัลลี่เห็ดพิษนั่นเองนะ อ่าไอดีนี้ยังไม่ได้ปั้นเลยนะครับบราวคอนอ่ะเก็บเอาไว้ตัวนี้ยังเป็นตัว buff ที่ยังใช้งานได้ดีมากๆนะใครเปิดได้นะไม่ว่าจะเป็นร่างเจ็ดดาวแปดดาวแนะนำให้เก็บสะสมไปเรื่อยๆเลยนะครับตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็ตามเนี่ยมันยังสามารถ buff ได้ดีนะครับคือมันติดแค่ status ของมันเนี่ยก็จะเก่าลงเรื่อยๆแค่นั้นเองนะแต่ตัว buff ลักษณะแบบนี้มันใช้งานได้ดีนะครับอ่ะตัวนี้ย่อยทิ้งเลยนะ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ รถเข็นเล็กน้อยอ่ะเก็บเอาไว้หน่อยก็ได้นะครับมันยังมีประโยชน์ในโหมดหลายๆอย่างนะครับอ่า stage วิ่งนะครับ stage พิเศษอะไรประมาณนี้เผื่อวันหนึ่งเราเก็บสะสมจนเป็น พี ร้อยอะไรประมาณนี้นะผมว่าถ้าเกิดเล่นกันยาวๆเนี่ยก็ออกเยอะนะครับอ่ะตัวนี้ก็เก็บเอาไว้สะสมสวยๆแล้วกันนะ แกะครับ อ่าจับได้ใน stage พิเศษนะครับ ก็ย่อยทิ้งเลยก็ได้นะอ่ะตัวนี้ก็ย่อยทิ้งนะ โอ้โห รูบี้ <laughs> ทำไมทำไมเป็นแบบนี้อ่ะเออเดี๋ยวขอเช็คเกียร์ ไอ ดี นี้หน่อยแล้วกันนะ ขอขอเช็คเกียร์สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่า ผมต้องการจะเสริมเกียร์ดีไหมเนี่ยผมได้ตัวไอซ์มานะครับเป็นไหวพริบธาตุน้ำนะครับ มีเกียร์อะไรให้มันใส่บ้าง อ่ะเพื่อประกอบประกอบการตัดสินใจนะครับว่าเอ้ยพอมีเกียร์อยู่โอเค เออเดี๋ยวไปขโมยลีน่ามาซะเลยนะเกียร์ชิ้นนี้ก็ใช้ได้ส่วนช่องกลางล่ะ อันนี้ช่องสุดท้ายเฮ้ยใช้ได้ เฮ้ยโอเค ไอดีนี้พอจะมีเกียร์แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอเช็คกบสักนิดหนึ่ง อ่าว่าพอจะมีกบ ปั้น max กี่ชุดนะครับคือผมก็จะใช้การวิเคราะห์หลายๆอย่างอยู่เหมือนกันนะคือเราจะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยเราต้องการตัวอะไรต่ออากบม่วงผมเก็บยาวแล้วนะครับ อ่ะเมื่อกี้อันนี้จะต้องเป็นของ I ครับ I จะเป็น max แน่นอนครับ สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ อ่า I max เรียบร้อยครับ สี่ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบโอ้โหโอ้โหโอ้โหยาวเลย สบายเลยครับ เปิด Ranger ดีกว่านะ อ่าเกียร์เนี่ยเดี๋ยวค่อยๆถูๆไถๆไปนะครับรอเกียร์คริสต์มาสก็ได้นะครับอ่ะขอเปิด Ranger อีกสักรอบหนึ่งอ่ะเปิดเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ริวกับเบลได้มาก็ max แน่นอนนะมีตัวเวลตัวเดียวนะครับที่ผมยังไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ อ่าเนื่องจากว่า skill ของมันเนี่ย ดูแบบว่าเดี๋ยวทักปุ๊บมาไหมเนี่ยโอ้โหดานิเอลมาอีกแล้วนะ แจ็คดานิเอลสลีบวกแดงผมมีแล้วอะปั้น max แล้วด้วยอะ โอ้โห ออกเยอะไปนะ ไอตัวนี้ก็ออกเยอะนะเออเดี๋ยวได้เป็น พี ร้อยอีกนะครับ ไอ้นี่หลักผมเนี่ยไอ้เจ้าตัวโอ้โหไอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะคือเก็บไปเรื่อยๆเนี่ย ทำ พี ร้อยได้เลยนะเนี่ย โอ้โหทั้งเป็ดทั้งลูกเสืออะไรมากันพรึบเลยนะครับตัดสินใจผิดไหมเนี่ยโอ้ฟองสบู่มาอีกแล้ว ปวดหัวตึบเลย ก๊อปปี้วางอีกดิ โอ้โหตัวนี้มาเยอะแล้วนะ อายมาแล้ว ริว อ้าวจบ โอ้เรียบร้อย โอ้เสียดายอยู่เหมือนกันนะอ่ะไม่เป็นไรเราตัดสินใจที่จะเปิดแบบนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้แล้วนะครับ อ่ะก็เดี๋ยว ปั้น I Max นะครับอ่าแน่นอนนะ ไอ ดีอื่นไปติดตามดูแล้วกันนะว่าผมเปิดได้ตัวอะไรบ้างนะครับรับรองได้เลยว่าก็คงมีตัวเจ๋งๆนะครับมารีวิวให้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ ไอ ดี นะครับปั้นฟรีของผมเนี่ยก็คงต้องปั้นไปเรื่อยๆนะครับตัว Ranger นะครับก็ตามที่บอกครับว่า ถ้าทีมยังไม่มีตัว reset เนี่ยเบลมันครบในตัวเดียวเลยนะครับเพราะว่ามันมีทั้ง reset นะครับอ่ามี reset นะครับอ่ากว้างสามร้อยหกสิบจุด cooldown skill สิบสองวินะครับอ่ะคือรอบนี้คือ cooldown skill มันปกติหมดเลยนะครับทุกตัวนะ skill หนึ่ง สิบสองวินะครับ skill สองเนี่ยอ่าสิบสองวิกับเก้าวินะครับเหมือนกันหมดทุกตัวเลยฉะนั้นเนี่ยการมีเบลก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับอ่ะหรือใครมีอลิสติกิกับซารี่เด็กอนุบาลอยู่แล้วอันนี้ก็โอเคเพียงแต่ว่าถ้าได้เบลมาเนี่ยเราปั้น max ได้แค่นั้นเองนะ คือมันมี damage นะครับมีทะลุนะครับอ่ามียกเลิก heal นะครับมี stun นะเออมันก็เลยแบบว่าเป็นตัวที่สามารถปั้น max ได้เลยนะครับติดที่เกียร์ถ้าไม่มีเกียร์ดีๆเลยเนี่ยอาจจะมีปัญหาการตายง่ายถ้าเจอธาตุน้ำยิงอ่ะตระเข้อย่างเงี้ยก็ยังเจอกันเยอะนะครับอ่าอยู่ในลีกล่างๆเจอแชมเปญอะไรประมาณเนี้ยเจอโคนี่อลิสเนี้ยเจอตัวอ่าฮันอะไรประมาณเนี้ยมันก็ฆ่าตายได้นะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงต้องใส่เกียร์หลบให้มันเยอะๆหน่อยหรือจะปรับเป็นเกียร์สายถึกไปเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จำไม่น้อยนะแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องรอการทดสอบอีกนะครับว่ามันจะเป็นไทกาสองหรือเปล่าแต่ดูแล้วตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาอยู่เหมือนกันนะ อ่าส่วนตัวไอครับอ่ะเดี๋ยวค่อยปั้นมารีวิวให้ดูกันนะส่วนตัวนี้ใครชอบก็ได้อยู่เหมือนกันนะเน้นแบบถึกๆอย่างเดียวคือด้วยความที่ว่า skill มันไม่ค่อยมีอะไรจริงๆนะ skill มันแบบฝากความหวังอะไรมากไม่ได้ครับแค่เป็นตัวแบบวิ่งไปถึกและติดความสามารถเนี่ยผมยังไม่ค่อยชอบตัวลักษณะแบบนี้เท่าไหร่คืออยากให้แบบอย่างน้อยๆเนี่ย skill มันมีปั่นป่วนหรือว่าว่าช่วยป้องกันทีมตัวเองได้ดีกว่านี้นะครับสำหรับตัวเวลนะผมก็เลยเป็นตัวที่ดูเหมือนจะยังไม่ชอบมากที่สุดในรอบนี้นะครับโอเควันนี้เปิดกาชากันติดๆกันเลยครับสอง ไอ ดี ไอ ดี สอง กับ ไอ ดี สี่ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เหมือนกันนะเออ ไอ ดี สี่ เปิดได้ติดๆกันสองเดือนเลยครับอ่ะก็เดี๋ยวปั้นให้แจ่มขึ้นมาต่อไปแล้วกันนะโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ